นมสตรอเบอรี่ปั่น เธอเอาอะไร
ไม่มาอันนี้นี่นะก็คนนี้นั่นแหละ เนื้อนู่นสองอัน
เราจะกินเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใช่
อะไรสอง
เสื้อ
โอ้ยหญิงเอาไปเถอะไปเลยละ
หนึ่งสองสาม
มือถุงมือ
เออมือ สอง
เออไม่มีเหรอ ไม่มี
ข้างล่าง หนึ่งสองสาม
นี่นี่
สามมวย
ฉันฉันต้องพูดชื่อด้วยใช่ไหมเนี่ย
ชี้ก็ได้หนึ่งสองสาม
นี่
เออห่วง หนึ่งสอง บอล
บอล เอาไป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 
หนึ่งสองสาม
ถ้วย
ถ้วยเออ หนึ่งสองสาม
อืมไม่ไม่มีอ่ะ
หนึ่งสอง
ไม่อ่ะ ตุ้ยหมวก
เออ
เฉดสีเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งสอง
เอ้ยเอาไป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 
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะเราไปข้างล่างดิเอา
หนึ่งสองสาม
ชุดเสื้อ
เออ หนึ่งสอง
เออไม่มีอ่ะ
หนึ่งสอง
อืม ทูล้อนี่ไง
อ๋อเหรอ
<laughs> ว่าเราตาโถกันจังวะ
หนึ่งสองสาม
นี่ตะไคร่เน็ต
เออมี หนึ่งสองสาม
เออไม่มีอ่ะ
ไม่มี หนึ่งสองสาม
นี่
นี่โอ้โห หนึ่ง
เดี๋ยว ขอให้เก็บกันดิ
หนึ่งสองสาม
โค้ชเอ้ยไม่ใช่เออเออกรรมการโค้ช
กรรมการ หนึ่งสองสาม
<laughs> นี่ อะไรอะสักอย่างแหละตะสกี
เจตสกี
ขอบคุณค่ะ
เข้ามารวมกันได้ไง นี่ของพี่ปะ ใช่แหละ